สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Thasith Channel แล้วเย้สำหรับวันนี้นะเราก็จะมา cast เกมคุกกี้รันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งก็ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเกมคุกกี้รันนะก็เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากๆเลย และตอนนี้ผมก็อัปเดตเมืองใหม่แล้วนะทุกคนผมก็จัดเมืองใหม่แล้วถามว่าเกมนี้มีอะไรนะ
ฉันอยากพร่านเกินไปเหรอ
ก็ ชิลๆทุกคนก็มาสอนอะไรก็แบบ
ขอบคุณที่ชมนะ
พาทุกคนมาสอนอะไรต่างๆ มากมาย แล้วก็พาทุกคนมาดูทีม arena ของผมนะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวนะ ตอนนี้ทีม arena ของผมก็จะเดี๋ยวอัพไอตัวนี้ก่อนละกันแวมไพร์เพราะว่า รู้สึกว่ามันยังกาก เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเราจะมาอัพแวมไพร์กันเลยนะทุกคน ตอนนี้แวมไพร์เนี่ยมัน meta มากเลยนะ อืม ชึบอีกตัวหนึ่ง แวมไพร์มา โอเค เดี๋ยวเราก็จะต้องนี่มีสุ่มสุ่มได้เราสุ่มได้ เราที่สุ่มมาจากไหนไม่รู้นะทุกคนแต่ที่รู้คือมันมี ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอันนี้ ที่จะเป็นตาหวานโหลด ข้ามเลยไม่มีอะไรน่าดู มา เราก็จะเอาอันนี้จากตัวไมเลดไปแลกเป็นแวมไพร์ให้หมดเลย นี่
ที่นี่เสียงดัง ตอนอยู่กับหุ่นยนต์วาฟเฟิลสงบจะตาย
ในเตาอบ ยิ่งคิดมากก็ยิ่งกังวลใจนะ
มา นี่ป้าน้องพี่ที่รักน่าจะใช่ มาทุกคน
ถอยไปหน่อย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูทีม arena ของผมกันเลยนะ
ไม่งั้นจะเจ็บตัวเพราะหอกได้
อันนี้คือทีม arena ของผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะทุกคนก็จะมีแอนโทนาชูก้า มีชาโดมิว มีเจแป้งนะทุกคน มี เอ่อแวมไพร์ แล้วก็มี ทูตอัคคีนะ มามา ลองลองกันเลย ผมอยากลอง test ดูอะทุกคนว่าทีมเนี้ยคือผมก็ผมเพิ่งปั้นแวมไพร์มาใหม่นะ เพราะว่า
ข้าจะกำจัดความเจ็บปวดให้เอง
เขาเขาเห็นเขาบอกว่ามันเป็น meta ผมก็เลยลองปั้นมาดู
เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยดีเลย โล่ทำไมมีโล่ ไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ย โอ้ยนิดเดียว
ไม่ หมดเลย
เดี๋ยวนะไม่ยอมแพ้นะ น่าจะเพราะว่าพลคีมันเก่งเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ก็วันนี้ก็ arena ยาวๆจนกว่าจะขึ้นแกนดีไหม
ไม่ต้องพยายามดิ้นรนก็ได้
ไม่เอาหรอก มันนานไป เอาขึ้นสัก elite หนึ่งแล้วกัน ถ้าเสียงนี้ ถ้าเสียงคลิปนี้มันดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าเสียงเกมนี้ผมปรับแบบจะต่ำสุดจนไม่ได้ยินแล้วนะ
ไป เอ้า จบซะแล้วเหรอ
มา ทุกคนมันติดไว้ก็เชิญ โอ้โห ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ อันเนี้ยยากอยู่นะ ว่ายังไม่รอดจริง
ใช่แล้ว มันคือความว่างเปล่า
อ่า ทีมแรกเอาไว้ตบที่ไม่มีเพียวแล้วกัน ส่วนทีมที่สองเดี๋ยวรอแป๊บ อืม ชึบ
ไม่ต้องกัง
ให้ดูโลกแห่งความ
แสงอันอบอุ่นจะคอยเคียง
อันนี้ทีมเพียว
ฮ่าฮ่าเผาให้วอดหมดเลยดีไหม
สแนปดากอนควรป่ะ เพราะว่าแต่ว่าสแนปดากอนเรามันกากมากเลยอะ อ่ะ
ได้ดูก็
เหนื่อยนักก็พักได้นะ
มา แล้วก็ทีมที่สาม กดผิดโอ้ย มา
หากได้เห็นความมืดเจ้านี่ตัวปัญหาจริง
ให้ดู
ฮ่าฮ่าเผาให้
ได้เวลาของการต่อสู้อย่างแท้จริงแล้วสินะ
นี่ ทีมที่สี่ก็ ก็ไม่ได้แบบจะตั้งให้มัน
จะแสดงเปลวไฟชั่วนิรันดร์ให้ดู
ไม่เอาดีกว่า ทีมที่สี่เอาไว้ตบไก่ดีกว่า ไม่ใช่ทีมที่สี่เอาไว้ตบไก่ เอาไว้แบบให้คนไก่เขาได้เล่น พาโลวาไป
ความรักที่หนักหน่วงก็ถือว่าเป็นอะไรที่โรแมนติกเหมือนกัน เลิกคุยเรื่องการต่อสู้น่าเบื่อแล้วมาคุยกันเรื่องความรักดีกว่า ต้องบินไปได้ไกลกว่าเดิมแน่ๆเลย
โหใช้เยอะอยู่นะถ้าแม็กอะ เอาสัก เจ็ดสิบก่อนแล้วกัน
รู้สึกเหมือนว่าจะไปหาคุกกี้ได้เยอะขึ้นเลย
อืม อ่ะ ได้เท่าไหร่ ได้นิดนึง ไม่เอา มา ฟินองไม่มีไอ้นี่หรอ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยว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  มา สแนปดราก้อนทีมนี้ก็ดีอยู่นะ มา ส่วนอันนี้ เดี๋ยวมันจะเห็นของเรา ไป
สงครามรักมันจบง่ายจะตายไป
ไปทุกคน นี่ ตั้งค่าทีมป้องกันเรามีพับโลวาตัวเดียวน่ารักมาก นะ อืม ทุกคนคิดว่านี่จะรอดปะ มาลองดู แต่ว่าน่าจะสุ่มเสี่ยงอยู่ สุ่มเสี่ยงที่จะตาย
รีบๆสู้ให้มันจบๆไป
ผู้นี้ปรากฏตัวแล้ว
แล้วพักสักหน่อยไหมมันพร้อมกันนะ ตายแน่เลย ฉันว่าไม่รอด เฮ้ย
ต้องคอย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
มันพร้อมกันนะ
พอเถอะ
เริ่มไม่ดีละ ทีมนี้ เราเอาเป็นทีมนี้ดีกว่า มา support อันนี้น่าจะรอดอยู่ คาดการณ์ว่าน่าจะรอดนะ
แสงอันอบอุ่นจะคอยเคียงข้าง
อืม ตีให้สุดไปเลยลูก เออ เลิศ
ตัวตลกตัวนี้ขำจนน้ำตาจะไหลแล้ว
อันนี้น่าจะได้อยู่ ข้างหลังน่าจะเป็นทูตอัคคี
แก้ปัญหาด้วยการคุยกันไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ติดฟาว แสดงว่าจมอยู่กับตกเมตาดิ ไม่มีตัวเมตายกเว้นชาโดว์มิล โอ้ยทำไมกากจังเลยครับ เฮ้ย Snapdragon ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่แหละ ร่างไฟแห่งชัยชนะ
ต้องปั้นละ Snapdragon ต้องให้ cool time มันเล็กน้อยเลยน้อยๆให้มันแบบ cool time น้อยๆมา อือฮึ ได้หกครั้ง อยากให้ลองให้แบบ Snapdragon มันแบบมันฟักไข่เลยอ่ะ ทุกคนมันมีโอกาสปะนะมันมีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะ อืม น่าจะยากอยู่พอสมควร
ชอบนั่งม้าหมุนไหม
อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนตอนนี้เพชรเรามีก็ ก็เยอะอยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราจะพาทุกคนไปทำอะไรดี อืม ตอนนี้อ่ะก็ ตัน arena ต่อดีกว่า มา ดัน arena จนกว่าจะขึ้น elite หนึ่งไม่ก็ขึ้น grand ก็ดีเลย อึบหยาบ้าบ้า อันนี้ทีมอะไรทีมเหลืองเหรอ เหลืองอ่อยเลย
เก่งไม่พอใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ต้องพยายามมากไง
อ๋อทุกคนได้แต่อะไรน้อยๆ ตอนนี้ส่งโทษอาคีไปแล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอ cool time เลย cool time เยอะๆเลย เดี๋ยวนะ นาฬิกา นาฬิกา อ๋อ มันเป็นซีรีส์เดียวกัน มันใช้ไม่ได้ ทุกคนผมคิดว่า
หากได้เห็นความมืดของ
เดี๋ยวคงได้รู้กัน
อันนี้น่าจะรอด
ว่ารสชาติร้อนแรงเป็นยังไง เดี๋ยวคงได้รู้กันว่ารสชาติร้อนแรงเป็นยังไง
อุ้ยแรง แรงมาก แรง เฮ้ยแรงอ่ะ
ต่อไปแล้ว
ไม่น่าประมาทเลย
ห้ามหมดหวังเด็ดขาด
โอ้ยไม่คิดว่าไม่ค่อยแรง อืม
ไม่ต้องพยายามดิ้นรนก็ได้
อืมเสียตังค์ฟรีๆเออไม่เสียตังค์ฟรีนี่ฟรี
ได้เวลาเพลิดเพลินกับการพักผ่อนแล้ว
มา
ตัวเอกผู้นี้ปรากฏตัวแล้ว
เฮ้ยทำไมมันแข็งแกร่งจังอ่ะเนี่ยไอ้พวกที่แบบไม่ควรตาย ไอ้พวกที่แบบไม่ควรตายมันก็ตายไอ้พวกกระกากมันก็ชนะอะไรวะ
ข้าไม่ยอมแพ้กับความสุขของเจ้าเด็ดขาด ถ้ามุ่งมั่นเกินไป แป้งก็จะเหนื่อยล้า
อยากให้ เกมอัปเดตนี้มากเลย แบบ อัปเดตอะไรนะ อัปเดตให้แบบทูตอัคคีมันเก่งมากขึ้นอะ อยากให้เพิ่มอัตรารีเจนบ้างอะ สุ่มโคตรยากเลยไม่ได้เลยอะ
ข้าเชื่อในตัวพวกเจ้า
ท้อและ ทูตอัคคีไม่ได้เลยสุ่มไม่เคยได้ อืมทุกคนแล้วดูบีแต่ละตัวดิ
โธ
ไม่ไม่ต้องใช้ดูมิ่วนะ
โธ่ท่าทางข้าจะทำให้สนุกมากไปหน่อยสิ
คน
บ้างก็เรียกความสุขว่า
ทุกคนดู หันวินหินวิญญาณแต่ละตัว
ความเกียจคร้าน
จงกวัดแกว่งอาวุธด้วยตัว
เนี่ย
จงปล่อยใจให้ว่าง
แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วไง อยากเห็นอ่ะ ชอบอ่ะ น่าจะดีมาก
บางทีพวกเราก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ
สแนปดราก้อนต้องคูลไทม์เยอะๆอะเพราะว่า ไม่ได้เลย อืมฮึ คูลไทม์ อืม เอา cool time ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เนี่ยมัน เอา cool time ได้เท่าไหร่เอา cool time ได้สามวิ เอ๊ะทำไมมันได้เอา cool time ได้สามวิอ่ะ เออ อย่าบอกนะว่า มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ลองหลอกตัวเองว่าสามารถชนะได้ดูสิ
คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับบิสกิตนะ สแนปดราก้อนธาตุอะไรหรือว่าไม่มีธาตุ เดี๋ยวต้องดูว่า
เรื่องบางเรื่อง
บูยาปูป่า
ไม่มีธาตุ งั้นก็เปิดได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แต่อยากให้มันแบบไอ้นี่มากกว่า
ปูย่า
ไม่ต้องคาเวทด้วยโคตรดี ติดตั้งเลยจ้า มา ไม่เป็นไรทุกคนตอนนี้กำลังตั้งใจหา cool time ถ้ามูว่าเจอ cool time สามอันแล้วเดี๋ยวผมตัดมาบอกนะ โอเค ทุกคนผมคิดว่ามันจะต้อง ผมคิดว่าผมอยากจะดัน Snapdragon ใช่ป่ะ แล้วคือผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ แบบที่มันเกี่ยวกับ Snapdragon ได้ในเนี้ยผมก็เลย
มาหลบหลังโลกข้า
ผมก็เลยเอาอัน ผมก็เลยมาเอ้ยขอโทษก็เลยมาดันเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับ Snapdragon นะครับทุกคนแล้วก็เรื่องนี้มันก็คือ เรื่องใหม่นะทุกคนที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้โดยใช้เพชรเพราะว่าผมยังไปไม่ถึง มา ขี้เกียจใส่ทัชท็อปปิ้งโฮลี่เบอรี่แล้วอะ
ความภาคภูมิแห่งโลกนี้
เพราะนางกากมาก
จะไม่มีวันถูกทำลาย
อ่ะโกชีสขอยืมหน่อยแล้วกัน โอเคไปเริ่ม
ไหนดูซิ เอาเสื้อกรอกเกล็ดมังกรกับหน้าไม้กรง
อื
เป็นหน้าที่ข้า
ม โอเคทุกคนเท่าที่ผมไปปั๊มได้แล้วก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะมาที่ผมไปได้อ่าท็อปปิ้งมานะมา มาติดกันอันแรก อยากได้ cool time เยอะๆไม่มี cool time ได้ลดความเสียหายด้วย อ่ามีอีกไหม อืมไม่นะทุกคน อือหือ น้องก็ต้อง ไม่มี cool time กับลดความเสียหายเลยอ่ะ อืม ก็ เราต้องการอะไรนะ cool time กับลดความเสียหาย อืม อันนี้แน่ มาเราจะมาลองดู แล้วก็ พลังเนี่ยพลังเอ้ย พลังอันเนี้ยเลยนะ เรียกว่าอะไรนะ อันนั้นน่ะมันได้น้อยมากอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยผง skin เออ มันมีน้อยมาก เราต้องใช้เยอะๆ บางทีในนี้ก็มีทุกคน มีไหมไม่มี อืมได้ประมาณนี้ถือว่า ดีไหมน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเอาลง arena เลย มา
เจ้านี่ตัวปัญหาจริงๆเลยนะ
โอ้ย cool time อื้อหือเจ็ดวิเอง เหมือน Shadow Mute เลย
ตัวตลกตัวนี้ขำจนน้ำตาจะไหลแล้ว
เดี๋ยวต้องดู Shadow Mute เท่าไหร่
กลัวเหรอ เปล่าเหรอ โกหกนี่นา
ไม่หรือว่าจะบอกว่าว่าอินฟินอลซูก้า เฮ้ย โหดเกิน ผมมันจะก้อนมาเนี้ย
เอ้า เอ้า จบซะแล้วเหรอ
หิวโคตรเร็วอ่ะ ชอบอ่ะ นี่ก็หวานจ่อยไปเลย วิ อันนี้หิวแรงกว่า ไม่เอา เฮ้ย หรือว่าทุกคนคิดว่าผมจะรอดปะ เพราะผมมีทูตอัคคี ใครว่ารอดกดหนึ่ง ใครว่าไม่รอดกดสอง
หรือจะเผามากไป
ดูแบบว่า มันจะได้รางวัลเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่เท่าไหร่สาม
จงเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว
เจ็บเจ็บ เจ็บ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  โอเคนะทุกคนผมก็ ดันต่อไม่ไหวแล้วนะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนก็
อะไรสักอย่าง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรอก
มังกรโผล่มาเมื่อไหร่
ถ้าใครน่ะ
ค่อยเรียก
รู้สึกว่า เบื่อแล้ว ผมก็เบื่อเหมือนกันครับ มา งั้นผมปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับทุกคน งั้นก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ